มูลนิธิปรเตตึงโดยนายพี่นายศรีพนาสนผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์มอบชุดแรกรับให้แก่ศูนย์พักคอยเทศบาลเมืองบางบัวทอง และส่วนพักคอยเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีรวมจํานวน400กล่องคิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น86,000บาทโดยมีนางจีราน,านันจิราชายัยเมธาพงศ์หัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขนักบริหารงานสาธารณสุขและนายดํารงรัฐ โภธิรัตน์เป็นตัวแทนรับมอบณมูลนิธิโปรต็กตึงพระพาชัยกรุงเทพมหานาครโดยในวันเดียวกันนี้มูลนิธิโปรต็กตึงจัดทีมสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคชุดอย่างชีพพร้อมน้ำดื่มจำนวน580ชุดเพื่อส่งต่อทานน้ำใจจากร้านเปเปอร์ลุมคาเฟ่และสายฟ้าเด็กคูพาร์ท ให้แก่ส่วนพักคอยวัดอินทรวิหารเขตพระนครส่วนพักคอยศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียรก,กายเขตดุสิตและศูนย์พักคอยเยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพมหานครรวม3ามแห่งสู้ภโควิด -19 โดยมีผู้แทนจากส่วนพักคอยแต่ละแห่งเป็นผู้รับมอบ โดยเมื่อวันที่1 7ถึงสิสิงหาคมที่ผ่านมาบุรณาธิพิตรตึงนำโดยนางสาวสุภรัตน์สมบัติเจริญชัยผู้ช่วยหัวหน้า,าแผนกสังคมสงเคราะห์พร้อมด้วยทีมสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่ส่งต่อฐานน้ําใจมอบหน้ากากอนามัยแบบผ้าแก่ผู้ประสบปัญหารายเดือนและสถานสงเคราะห์เด็กและศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนต่างๆรวม9ก้าแห่งได้แ,แก่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปทุมธานีสถานสงเคราะห์เยาวชนมูลนิธิมหาราชจังหวัดปทุมธานีสถาบันแรกรับ เด็กยิงบ้านธัญพรจังหวัดปทุมธานีสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเยาวชนบ้านอุเบกขาจังหวัดนครปฐมศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านมุทิตาจังหวัดนครปฐมศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านการจันพิเศษจังหวัดนครปฐมและศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายสิรินทรจังหวัดนครปฐมรวมมูลค่าเงินทั้ง สิ้น2 5 6 8 0บาทโดยมีผู้แทนสถานงสงเคราะหแต่ละแห่งเป็นผู้รับมอบ